เลขเลขครับ เฮนรี่เร็ว นี่ก็เป็นวัดพระธรรมกาย มาเขาประตูที่แปด วัดไชโย ประตูแปด เป็นเอสเตอร์ เออนี่จะถึงจุดแปดจุดไปแล้ว ไป ไป ร้อย เรียบร้อย ว่าเพื่อนต้นแม่ ว่าบรรยากาศดีมาเลยเออ โอเค ลงละ มาในทางคุกพระ มาปลายทางแล้วครับ เดี๋ยวเราพูดเลย มา ต้นเนียนว่ะตรงยังไง ยังไงยังไงโอ้รถทัวร์ยังไงเลย เฮ้ยเรื่องนี้เรื่องนี้ อ๋อฟังไปอยู่บ่เนี่ย ไป โอเค มันเลย เป็นทางแปลกๆนั่นไง ก็ต้องเลี้ยวหัววัน มาดิ เอา เดี๋ยวหัว ไป เดี๋ยวหัว พาเขาไป วัดจุฬาภรณ์วนาราม ทางเข้า หนึ่งจุดห้ากิโล มกราหน่อยๆเดี๋ยวดีวัน นี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับมาฮอดแล้ว วัดป่า หรือว่าแมน วัดจุฬาภรณ์วนาราม สุมน้อยตลาดซุ้มไม้ไผ่ เวลาจะโมงแล้ววัน เที่ยงพอดี เข้าสู่ตลาดซุ้มไม้ไผ่ โอ้ของฝากหลากหลาย
อันนี้มีมะยงชิดมีมะปรางหวานนะคะจากสวนส่งมาจากนครนายกเลยนะคะ
โอ้ ตลาดคนหลายมื้อนี้ เพราะมีรถมีคนมาเที่ยวบกม่วง ขนม
กล้วยกวนมะม่วงกวนพุทรากวนดูก่อนจ้าขามป้อมใจเอ็ดดูก่อนนะจ๊ะเทียนท้อดูก่อนได้
อืม ร้านนักมวยก็มีวะ <laughs>
ทองก็มีจ้ามะยมเชื่อมดูก่อนได้จ้า
ของฝากหลากหลาย
นะจ๊ะ
ร้านอ่อนน้ำจืด กะเพราลุงหนวด นะครับ ร้านก็อยู่ ข้างวัดแวะมากินได้ เพราลุงหนวด ลานจอดรถ อืมมีน้ำซุปพร้อม ขอบคุณครับ วัดจุฬาภรณ์วนาราม สาวก็มาเที่ยว แสผู้สาว ซุ้มอุโมงค์ต้นไผ่โอ้สวยงาม
ร่วมทำบุญเสร็จแล้วก็เดินมา
ตอนนี้ก็ประมาณ
อุดหนุนร้านค้าชุมชนของเราได้นะโยมนะ
เที่ยง
มีหลาก
เกือบบ่ายโมงครับ
ค้า
อากาศเย็นสวยๆ
ผลไม้มีกาแฟ มี ผักสด น้ำปั่น
ไปเว้ยเข้าไปสุดๆเลยห้อง
ขนมเบื้องทองม้วน ร่วมบุญ
ยางสอดลงมาทางหลังเลย อุโบสถหลังใหญ่ ก็มีพระไพรีพินาศ องค์ใหญ่ จุฬาภรณ์ เป็นบรรยากาศทาง หลังวัด นะครับ มีป่าหญ้าไง อู้ ใหญ่ทั้งสูง คักแน่คักแน่ ลมเลื่อนลมเลื่อน อย่างนั้น อ่ะสำนี้ละ ถอยถอยถอย ไป ทุ่งบัวแดง ไปยันตะแหงกิ้งคืนแล้วเนี่ย มันจอดมันจอด เกี่ยวเขาเกี่ยวเขา โอ้เกี่ยวข้าว ครับ ป้าพาคาเฟ่เปิดโอ้ร้านใหญ่เลย โอ้ไปได้บ่ฮอด อ่าอ่าเออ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  อ่า โอ้ปลาเขาโคตรน้อย ดาวเรือ จอดเรือ ชมดอกบัว ตอนนี้เดือนกุมภาพันธ์ไปปลายเดือนดอกบัวแห้งเบิด ละ หน้าฝนยังมาไหม ไปไปต่อ